แต่ว่าการตกแต่งสภาจะไม่มีวันสิ้นสุดครับ ถ้าเกิดเราคิดว่าการตกแต่งพวกนี้จะส่งเสริมภารกิจของสภา แต่จริงๆแล้วภารกิจของสภาคือประสิทธิภาพในการพิจารณากฎหมายครับ นะครับ กฎหมายที่ประชาชนเข้าชื่อได้รับการพิจารณาในสภาครับ ประสิทธิภาพในการตรวจสอบครับ Digital Parliament เกิดหรือยัง นะครับData Governance ทำหรือยัง นะครับไอ้ผมว่าตรงนี้ต่างหากครับ ผมไม่ได้สำคัญนะว่าผมก็มองว่า100 ล้านน่ะถ้าเทียบกับหลายหลายโครงการนะพี่หนึ่งนะโอ้500 ล้านพันล้านกัน อาจจะดูเป็นเรื่องเล็ก ๆสำหรับหน่วยงานราชการนะครับ แต่ถ้ามองสะท้อนไปในบริบทประเทศนะฮะคิดว่าเรื่องนี้ผ่านไปท่ามกลางคำสาปแช่งของคนในประเทศแน่นอน และผมรับประกันว่าจะไม่ได้ใช้งาน นะครับ เพราะว่าที่รับรองของเรามีอยู่แล้วครับผมฝากเป็นประเด็นเท่านี้ครับ
ชัยวิริยะเลิศพันธ์นะครับสมาชิกวุฒิสภาก็เนื่องจากใช้เวลาค่อนข้างเยอะแล้วผมขอถามสั้นๆแล้วกันนะครับเรื่องของการใช้งานซึ่งเมื่อสักครู่นะครับท่านปดิพัทธ์บอกว่าไม่ได้ใช้งานแน่ๆจริงๆผมก็ค่อนข้างเห็นด้วยนะครับก็เลยอยากจะถามว่าก่อนที่จะตั้งงบมาเนี่ยได้มีการประเมินไหมครับว่าหลังจากที่มีการปรับปรุงแล้วปีหนึ่งเราจะใช้กี่ครั้ง ในการต้อนรับอาคันตุกะนะครับทูตานุทูตเนี่ยปีหนึ่งจะใช้กี่ครั้งนะครับแล้วตกลงแล้วมันจะคุ้มค่ากับการที่เราจะต้องเสียเงินเป็นร้อยล้านในการบูรณะตรงนี้ไหมนะครับแล้วที่สำคัญก็คือเห็นท่านพูดว่าจะเปิดให้ประชาชนเข้ามาใช้งานเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่าศาลาแก้วเนี่ยท่านปรับปรุงแล้วท่านมีนโยบายยังไงจะให้ประชาชนเข้ามาใช้งานมากขึ้นจะมีงานจัดเลี้ยงเพื่อให้ประชาชนเข้ามาร่วมกี่ครั้งต่อปีหรือครับแล้วท่านมีนโยบายยังไงที่ว่าหลังจากทำแล้วเนี่ยให้ประชาชนเข้ามาช่วงเช้าช่วงบ่ายท่านจะเปิดแอร์ให้ประชาชนเข้ามาชมทัศนียภาพด้วยหรือไม่ครับการที่อ้างประชาชนลอยๆโดยที่ไม่ได้มีนโยบายอะไรที่จะมารองรับว่าจะให้ประชาชนเข้ามาใช้งานได้เพิ่มขึ้นอย่างไรเนี่ยอันนี้ก็ถือว่ามันเป็นความขาดความรับผิดชอบหรือเปล่านะครับก็เลยอยากจะตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ